ถ่ายพี่เขา
Kiss for you.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การ IZOBAH ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้เราจะพาคุณไปรู้ ทุกเรื่องที่คุณอยากเห็นเราจะพาคุณไปเห็น เพราะนี่คือรายการ IZOBAH ค่ะ ก่อนอื่นนะคะในวันนี้เนี่ยเราจะไปถามพี่เพื่อนน้องชาวกันทรลักษ์วิทยาฟ้าเหลืองในหัวข้อรายการไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือช่วงไอโซเผือกนะคะ ซึ่งช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเรามากันในส่วนของพิธีกรคู่ค่ะบีค่ะ
พี่ค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะไปสัมภาษณ์พี่เพื่อนน้องชาวกันทรลักษ์วิทยาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป้าหมายในเทอมนี้ของคุณคืออะไร อย่ารอช้าไปกันได้เลยค่ะ
ใครจะไปยกมือขึ้น
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นค่ะ ชื่อจริงด้วยค่ะ
ชื่อจริงชื่อนางสาวจิตตภาจันเหลืองชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลนะคะ เป็นสารวัตรด้วยนะคะ อยากจะถามว่า เป้าหมายที่พี่จะทำในเทอมนี้คืออะไรคะ
เอาจริง ตอนนี้เหรอ เรียนให้จบก็พอ
อ๋อพี่อยากเรียนให้จบนะคะ ก็ขอให้พี่เรียนจบมีคณะที่เรียนดีๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตนะคะ น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตหนูมีเป้าหมายโอ้ถามก่อนน้องโอ๊ตอยู่มไหนเอ่ย
ม.1ครับ
น้องโอ๊ตอยู่ม.1นะคะ น้องโอ๊ตมีเป้าหมายอะไรที่จะทำในเทอมนี้คะ
เรียนครับ
เรารู้สึกว่าน้องมีความหน้านิ่งมากนะคะ น้องอาจจะกลัวพี่ๆทีมงานด้านหลัง <laughs> โอเคค่ะ นอกจากเรียนน้องโอ๊ตมีเป้าหมายอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
น้องบอกน้องไม่มีเป้าหมายอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าน้องโตขึ้นมาแล้วน้องก็จะ สุดท้ายนี้ หนู มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆที่กำลังชมรายการ IZOBAH ของเราอยู่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องโอ๊ตมากเลยนะคะ อยู่ม.1แล้วเนาะตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพานุมาตรโรซี่คราเมทาวีเจนิสดาค่ะ
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อโรซี่ค่ะ
อ๋อนะคะ
พี่ก็อยากจะตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่และอนาคตของเรานะคะ จะได้แบบมีที่เรียนที่ดีๆนะคะ เกรดสูงๆนี้เป็นที่ภาคภูมิใจต่อโรงเรียนและพ่อแม่ค่ะ
อ๋อ แล้วมหาลัยที่ใช่คณะที่ชอบของพี่คืออะไรคะ
ก็จะมีอยู่หลายมหาลัยมากเลยนะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ทานโทษค่ะลิ้นพี่เป็นอะไรคะ
ก็พี่อยากจะคลายลิ้นมากๆเลยนะคะ ก็ศิลปากรนะคะเกษตรนะคะ จุลจไม่ใช่สีค่ะ อะไรล่ะลืมแล้วนะคะค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อยากให้ครับพัฒนาโรงเรียนนะครับ คือพัฒนาคนดีกว่าแล้วครับ ครับผมเราจะพัฒนากันที่คนดีกว่า ดีกว่าการไปพัฒนาสิ่งต่างๆนะครับเอาพัฒนาคนให้ดีที่สุด
ไม่ที่น้องถามสำหรับพี่ก็ อยากจะลดเรื่องเกมนะครับ แต่ก่อนเคยติดเกมออนไลน์มาก ก็อยากจะทำพันตัวเองมันได้ครับ เพราะว่ารุ่นพี่ก็ทำไปได้ทั้งหมดแล้วเหลือตัวเอง ความเก็บกด กว่าจะทำไม่ได้เหมือนรุ่นพี่ครับแค่นี้แหละครับ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่ออะตอมครับชื่อเล่น อยู่5/15ครับตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายเลยครับก็คือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดครับ
และนี่ก็คือคำคมจากอะตอมค่ะ ยังไม่มีเป้าหมายนะคะ แต่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อมองครับ
ชื่อครีมครับ
อยู่ห้องไหนเอ่ย
4/15ครับ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
ครับทำเกรดให้ดีๆครับ แล้วก็แทบทุกเกรด4ทุกๆวิชาครับ
อ๋อ
หวังจะได้แชมป์รุ่นU18นะครับ
อยากได้เกรด4ทุกวิชาแค่นี้ก่อนให้ทุกคนในทีมเก่งมากขึ้นกว่านี้ครับ
ก็นี่ก็คือความรู้สึกที่ว่าอยากจะทำนะของนักฟุตซอลโรงเรียนนะคะ เราหวังว่าเราจะได้แชมป์ U18 ปีใช่ไหมคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ชื่ออายค่ะม5/3ค่ะ ชื่อปันปันค่ะม5/6ค่ะ เรียนไปเฉยๆค่ะ
แค่เรียนเฉยจริงเหรอคะอ่ะแล้วปั้นล่ะคะ
อยากเรียนให้รู้เรื่องกว่าเดิมค่ะ
นอกจากเรื่องเรียนนี่มีเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ คุณอายมีเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องอนาคตแหละค่ะ
อนาคตนะคะ อันที่จริงอยู่กับพวกเรานี่ไม่มีนะคะ เรื่องนี้สัมภาษณ์เอาอะไรกันพูดดีมาก โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณปันปันกับอายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอค่ะ
เบลค่ะ
น้องเบลนะคะ
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยหนูสองคนอยู่ห้องเดียวกันเลยไหม
อยู่ห้องเดียวกันนะคะ
4ทับไหนเอ่ย
16ค่ะ
4/16นะคะ น้องอยู่ห้องฮับเนาะสำหรับหัวข้อที่พวกพี่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือ น้องๆมีเป้าหมายอย่างไรกันบ้างคะในเทอมนี้จะทำอะไรกันบ้าง เป้าหมาย
ยังไม่ได้คิดค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเรียนก็ได้นะ มีอะไรไหม
ก็มีอะไรมึงลาผู้ค่ะ
อ๋อลาผู้น้องเป็นคำตอบที่โดนใจใครหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ขึ้นม.4 แล้วเนาะก็ตั้งใจนะคะ ขอให้โชคดีจะผ่านไปด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเบลกับน้องพลอยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเฟียสครับ
ดิมครับ ก็อยากจะได้คว้าเหรียญทองกีฬายูโดครับ ระดับโรงเรียน ปีก่อนก็พลาดได้เหรียญเงินครับ แต่ปีนี้ผมจะทำให้ดีขึ้นครับ
ผมเหรอครับก็จะ อยากทำผลประโยชน์ให้โรงเรียน อยากคว้าเหรียญแบดมินตัน รุ่น 16 ปีให้ได้ครับ
อ๋อ เป็นนักกีฬาทั้งคู่นะคะ ก็อยากจะอวยพรให้ได้เหรียญทองเข้ามาฝากชาวกันทรลักษ์วิทยาฟ้าเหลืองของพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งเฟียสและเพื่อนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อกระแตค่ะ5/8
5/8นะคะเขาบอกว่าห้องนี้บราซิลใช่ไหมคะ
ค่ะอยู่ที่นี่มันเถื่อน จะตั้งใจเรียนจะไม่หลบเรียนเหมือนเทอมที่แล้ว
เทอมที่แล้วหลบหลบหลบด้วยเหรอคะ
หลบแล้วก็ได้เกรดดีด้วยงงมากเลย ที่นี่มันเถื่อน
ไอช้างนี้คัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำวิชาจะมาตามนะคะสำหรับนอกจากการเรียนแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
จะเล่นให้น้อยลง จะพูดเพราะๆผู้ชายจะได้ชอบบ้าง จะเลิกพูดเรื่องลามกค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณกระแตมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่มันเถื่อน
สวัสดีค่ะพี่ปอน
อ๋ออยากพาทีมโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาไปกีฬาธนาคารออมสินระดับประเทศอีกครับ
อ๋อ ปีที่แล้วไปนี่ได้ที่เท่าไหร่มาคะ
อ๋อได้อันดับ 4 มาครับ
อ๋อ ปีนี้มั่นใจนะคะว่ากันทรลักษ์วิทยาจะได้เหรียญทองกลับมานะคะ แล้วเป้าหมายเกี่ยวกับการเรียนพี่ปอนชอบคณะไหนมหาวิทยาลัยไหนคะ
อ๋อพี่ชอบ พละศึกษาเอกครุศาสตร์ครับ
อ๋อ อนาคตคุณครูนะคะ วันนี้ก็อยากขอบคุณพี่ปอนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูคะคุณครูชื่อคุณครูอะไรคะ
ครูชื่อคุณครู อานันต์ชัยบุญเริ่มนะครับ เรียกว่าครูแบ๊กก็ได้ครับผม
คุณครูคะสำหรับ การที่คุณครูได้มาฝึกสอนอยู่โรงเรียนนี้เนาะคุณครูมีเป้าหมายอย่างไรบ้างคะ
เป้าหมายนะครับก็คือ ครูจะ ถ่ายทอดนะครับความรู้และวิชาที่ครูเรียนมานะครับ ให้กับเด็กๆทุกคนนะฮะให้เต็มที่และก็ รับความรู้ที่ครูมีเนี่ยอย่าง เต็มเปี่ยมเลยครับ ครับผม
แล้วที่คุณครูมาสอนอยู่ที่นี่2 วันเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
อ๋อนะครับต้อง บอกก่อนนะครับว่าคุณครูนะครับเป็นศิษย์เก่าที่จบจากที่นี่นะครับ ก็ ที่เข้ามาก็ อบอุ่นนะครับ เหมือนได้กลับมาบ้านหลังเดิมนะครับ แล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เด็กๆนะครับที่โรงเรียนเนี่ยก็ น่ารักครับ ตั้งใจ สิ่งที่อยากฝากนักเรียนไว้ก็คือสำหรับเปิดเทอมนะครับ อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ มีเป้าหมายนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นดีนะครับ อนาคตเราก็จะดีด้วยนะครับฝากทุกคนคือตั้งใจเรียนแล้วก็ ขยันอ่านหนังสือนั่นเองนะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
สิ่งแรกที่อยากจะฝากให้ลูกๆได้ช่วยกันก็คือ การ ตั้งใจเรียนนะครับให้ตั้งใจเรียนโดยเฉพาะ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งจะต้อง มีอนาคตที่มั่นคงโดยการ เตรียมตัวอ่านหนังสือวางแผนอ่านหนังสือให้ดีๆแล้วก็เพื่อประสบความสำเร็จในการที่จะเลือกคณะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ อีกเรื่องที่จะฝากก็คือเรื่องการรักษาความ ระเบียบวินัยความมีระเบียบวินัยเช่นว่าการเดินชิดขวาการกินแล้วเก็บ การไม่ทิ้งขยะ ทำให้โรงเรียนของเรานั้นมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นก็ขอฝากลูกไว้ประมาณนี้ครับ
วันนี้ก็อยากขอบคุณคุณครูเหรียญดาทองมากค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายของช่วงไอโซเผือกกันแล้วค่ะก็ถือว่าเราได้ไปสัมภาษณ์มาหลายคนเลยเนาะส่วนมากแล้วพี่เพื่อนน้องของเราเนี่ยอยากมีเป้าหมายในส่วนไหนของกันบ้างคะ
ก็ที่พีได้ไปสัมภาษณ์มาก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเป็นส่วนใหญ่ก็คืออยากจะเพิ่มเกรดให้สูงขึ้นนะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับลดความอ้วนบ้างเกี่ยวกับการ
เป็นกีฬา
เรียนเล่นกีฬานะคะ แล้วก็มีพี่ๆม.6 ก็อยากได้คณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบประมาณนี้ค่ะ
เนาะแล้วก็สุดท้ายก็มีคุณครูนักศึกษาฝึกสอนเนาะซึ่งครูก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าคุณครูก็
ใช่
ฝากให้พวกเราตั้งใจเรียนขยันนะคะ แล้วก็ถือว่าเริ่มก่อนมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนนอกเหนือจากนั้นนะคะ ไปสัมภาษณ์คนอื่นมามากมายแล้วดิฉันอยากจะถามคนใกล้ตัวนั่นคือพิธีกรคู่ของดิฉัน
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
พีพีในเทอมนี้มีเป้าหมายยังไงบ้างคะ
เป้าหมายของพี่ก็คือพี่เข้าม.4 แต่พี่ไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตพี่เรียนสายศิลป์ภาษาพี่ก็อยากจะทำเกรดให้มันดีที่สุดเท่าที่ความสามารถพี่จะทำได้นะคะก็อยากมีชีวิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยนะคะ
โอเคนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ช่วงไอโซเผือกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครนะคะที่ได้เข้ามาในเฟรมนี้ก็อย่าลืมไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนบีค่ะ
พี่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกลียดไหมโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
ที่นี่มันเถื่อน
Sorry for party rocking.